ครับท่านผู้ชมครับพบกับผมครับโจ้เปรมศักดิ์เพียรครับแล้วก็รายการ CarOnline Radio ทางช่องทาง YouTube นะครับวันนี้ผมอยู่กับคันนี้ครับ Toyota Corolla Cross GR Sport มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับมีการเพิ่มออปชันอะไรตรงไหนบ้างนะครับปรับเปลี่ยนจุดไหนทั้งภายในภายนอกรวมไปถึงระบบช่วงล่างด้วยเดี๋ยวตามผมมาชมกันครับสำหรับด้านหน้าเจ้า Toyota นะครับตัว GR Sport นั้นมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงไปนะครับชิ้นแรกที่เราเห็นครับกระจังด้านหน้านะครับอันนี้มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงไปนะครับจะไม่เหมือนกับตัวปกตินะครับแล้วก็ตัวกันชนด้านหน้าชิ้นนี้นะครับรวมไปถึงชายกันชนด้านล่างตัวนี้นะครับเท่ากับ3ชิ้นตัวนี้นะครับ พูดง่ายๆว่าหน้าไปเลยจะไม่เหมือนกับตัว Corolla Cross ที่ขายอยู่เป็นตัวปกติเวอร์ชันปกตินะครับอ่ะตามผมมาดูข้างครับตัวล้อนะครับตัวล้อแม็กเนี่ยนะครับก็จะเป็นลายใหม่สำหรับตัว GR นะครับแล้วก็ยางตัวนี้ใช้เป็นของมิชลินนะครับขนาด 225 50 R18 นะครับตัวนี้เป็น Primacy 4 นะครับตัวนี้นะก็เป็นกลางๆไม่ได้เน้นเป็นแนวสปอร์ตอะไรแต่ว่าเน้นความนุ่มเงียบนะครับแล้วก็ตัวโช้คอัพนะครับจริงๆโช้คอัพมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะครับแต่ว่าเราอาจจะไม่เห็นอะไรอันนี้ภายนอกมันจะเหมือนกันแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยจังหวะ rebound จังหวะอะไรต่างๆเนี่ยก็มีการปรับค่า K ของสปริงนะครับให้มันกระชับมากนะครับตรงนี้ ถัดมาด้านข้างนะครับ ตัวนี้นะครับไฟเลี้ยวนะครับก็จะมาอยู่ที่กระจกมองข้างแล้วก็มีกล้อง รอบคันได้เลยนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับที่เปลี่ยนไปอีกนะครับตัวชายด้านล่างด้านข้างที่มีการเพิ่มเข้ามาสำหรับตัวที่เป็นเวอร์ชัน GR Sport นะครับ สีตัวถังนะครับก็จะเป็นแบบ Two Tone นะครับซึ่งตัว GR Sport นั้นเนี่ยมีทั้งหมด3สีก็คือสีดำสีดำหลังคาดำนะครับแล้วก็ตัวนี้ครับเป็นสีขาวมุกนะครับหลังคาดำตัวนี้จะเพิ่มจากราคาที่เป็นเวอร์ชั่นของ GR Sport เนี่ยเพิ่มอีก 15,000 ส่วนถ้าเกิดเป็นตัวสีแดงหลังคาดำเพิ่มอีกแค่ 10,000 นะครับ สำหรับเครื่องยนต์ของตัว GR Sport นะครับตัว Toyota Cross GR Sport ตัวนี้ยังเป็นบล็อกเดิมอยู่นะครับตัวนี้ใช้เป็นเครื่องยนต์ขนาดเบนซิน 4 สูบนะครับ 2ZR FXE นะครับเป็น Atkinson Cycle นะครับ 1.8 ลิตร 1,798 cc นะครับ VVTi นะครับตัวนี้นะครับให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 98 แรงม้าที่ 5,200 รอบนะครับแรงบิดอยู่ที่ 142 นิวตันเมตรที่ 3,600 รอบนะครับตัวนี้ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้านะครับให้แรงดันไฟฟ้าอยู่ที่ 600 โวลต์นะครับก็จะให้กำลังสูงสุดอยู่ที่ 72 แรงม้านะตัวนี้นะครับทั้งเครื่องยนต์แล้วก็มอเตอร์นะครับให้กำลังสูงสุดเป็น 122 แรงม้านะครับเกียร์อัตโนมัติเป็นแบบ eCVT นะครับขับเคลื่อนด้วยล้อหน้าแล้วก็ถังน้ำมันนะครับมีความจุอยู่ที่ 36 ลิตรนะครับรองรับน้ำมันได้ถึง E20 นะครับส่วนแฟนๆนะครับที่ชอบดูแลรักษารถด้วยตัวเองถามว่าห้องเครื่องเนี่ยสามารถ เอาน้ำฉีดได้หรือเปล่าถ้าทำเองนะผมไม่แนะนำนะผมอยากจะให้เป็นเอาผ้ามาเช็ดดีกว่าหรือว่าเอาฟองน้ำเนี่ยนะครับชุบง่ายๆเลยนะน้ำยาล้างจานนะครับค่อยๆเช็ดค่อยๆเก็บนะครับจะสะอาดกว่าแล้วก็จะไม่ต้องกังวลในเรื่องของการที่น้ำจะเล็ดลอดเข้าไปใน ตัวหัวเทียนด้วยนะครับอันนี้นะครับในเรื่องของการดูแลในเรื่องของห้องเครื่องความสะอาดของห้องเครื่องครับมาดูกันในส่วนของด้านหลังนะครับสิ่งที่จะแตกต่างจากตัว Cross ปกติก็คือตัวนี้ครับไฟท้ายด้านหลังนะครับจะเป็น smoke chrome นะครับคือพูดง่ายๆว่ารมดำนะครับโลโก้แน่นอนครับต้องเป็นโลโก้ GR Sport ที่เพิ่มเข้ามาด้วยนะและอีกชิ้นหนึ่งนะครับด้านหลังชิ้นสุดท้ายนะครับก็คือตัวชายล่างด้านกันชนหลังนะครับตัวนี้ก็ถ้ากลับข้างหลังเนี่ยจะมีอยู่คือไฟท้ายนะครับสัญลักษณ์ GR แล้วก็ตัวชายล่างด้านกันชนด้านหลังนะครับอันนี้ก็คือทั้งหมดของตัวการตกแต่ง Toyota Corolla Cross GR Sport ครับ เดี๋ยวเรามาดูการตกแต่งภายในห้องโดยสารของตัว Toyota Cross GR Sport นะครับเริ่มจากด้านหลังก่อนแล้วกันนะครับตัวนี้สามารถเตะเปิดได้นะครับ นะครับ ก็จะเป็นท้ายไฟฟ้านะครับนี่เขามีแบบ กิมมิคเล็กๆนะเห็นไหม เป็นโลโก้ตัวรถนะ ตรงนี้นะครับ ด้านหลังนะครับนี่ตรงนี้ก็ยังมีอีกนะไฟท้ายมีฝั่งเดียวนะ แล้วก็ตัวนี้เป็นม่านบังสายตานะครับ ส่วนตัวอุปกรณ์นะครับในเรื่องของยางอะไหล่เนี่ยถ้าคนไม่เคยใช้ถามว่าจะลำบากไหมผมแนะนำนะ ตอนที่คุณเกิดเหตุเนี่ยคุณเปิด YouTube ดูเลยเขาจะมีวิธีการสอนหมดนะครับง่ายๆแต่ถ้าเกิดคนเคยใช้เนี่ยผมบอกเลยว่าไม่ลำบากนะครับถ้าเกิดจะเกิดเหตุฉุกเฉินจริงๆนะ ก่อนที่คุณจะขึ้นแม่แรงเนี่ย คุณต้องหมุนน็อตล้อก่อนเอาน็อตล้อออกก่อนเดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวทำคลิปให้อีกอันหนึ่งแยกออกไปดีกว่านะว่าเปลี่ยนยางอะไหล่อะไรยังไงบ้างนะผมนี่มือเปลี่ยนยางอะไหล่เหมือนกันนะปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บไม่เกินครึ่งชั่วโมงเสร็จนะครับตรงนี้ แผ่นปิดนะครับตรงนี้ เลื่อนได้นะครับ เข้ามาเก็บเรียบร้อยเตะเปิดเตะปิดได้นะครับ เตะเปิดเตะปิดได้นะครับตรงนี้นะครับก็ตามระยะมันคุณใช้บ่อยๆอ่ะคุณจะกะระยะได้เองว่าควรจะเตะตรงจุดไหนเดี๋ยวเราไปดูกันตรงแถว2นะครับว่ามีอะไรบ้างครับ สำหรับแถว2นะครับหรือว่าเป็นแถวของผู้โดยสารตอนหลังนะครับเบาะนะครับตรงนี้นะครับสามารถพับได้แบบ 60-40 นะ นี่แล้วก็พับมา มันจะเรียกได้ว่า แถวหลังเนี่ยมันคือราบนะแต่ว่าตรงนี้มันจะเป็นชั้นออกมานะครับคือก็สามารถที่จะเอา ตัวยาวๆเนี่ยนะครับของยาวๆเนี่ยพาดมาได้นะครับตรงนี้ แล้วก็ เบาะด้านหลังนะครับสามารถปรับระดับได้นะ นี่นะครับ เอนได้นะครับ ตรงกลางนะครับดึงมาที่เท้าแขนนะครับจะเป็นที่วางแก้วผมว่าตรงนี้มันจะสูงไปหน่อย นะตำแหน่งวางแก้วนอกจากตรงนี้2ตำแหน่งแล้วนะครับด้านข้างซ้ายขวามีหมดนะครับกระจกไฟฟ้านะแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นแบบสีคล้ายๆโครเมียมนิดหนึ่งนะครับ เบาะด้านหลังนะครับฝั่งคนขับนะครับตรงนี้เนี่ยจะไม่มีช่องวางของนะครับช่องใส่ของแต่ว่าฝั่งผู้โดยสารตรงนี้นะครับจะมีที่ช่องวางของได้เก็บของได้นะครับมีแอร์แถวหลังให้นะครับด้านหลังมีโลโก้ GR Sport นะครับตัวนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้มี USB อยู่2จุดนะครับ ไฟขนาด 2.1 แอมป์ นะครับมี USB 2 จุดนะครับ ก็ใช้ได้เลยอ่ะเดี๋ยวดูตรงนี้นิดนึงแล้วกัน legroom อันนี้คือตำแหน่งที่ผมขับไม่มีการเลื่อนเบาะนะครับก็ถือว่าตรงนี้ legroom เหลือ นะครับนั่งมา headroom เหลือนะปิดมาปุ๊บเนี่ย เบาะตัวนี้ตำแหน่งตรงนี้ อาจจะบังไปนิดนึงนะครับบางคนนั่งด้านหลังไปนิดนึงนะครับตำแหน่งนี้แต่กระจกบานหลังด้านนี้ดูใหญ่ดูโปร่งซึ่งรถคันนี้เนี่ยกระจกรอบคันมากนะบานหน้า1นะครับตรงหูช้าง1นะครับ แล้วตรงนี้อีก1 1 2 3 4 5 6นะครับ6เนี่ยก็คือ12นะ12เสร็จ หลังอีก13เสร็จตรงนี้รุ่นตัวนี้เป็นตัวท็อป มีซันรูฟอีกกระจกรอบคันเรียกได้ว่าทัศนวิสัยเนี่ยมันโปร่งมากแล้วก็รับแสงแดดเข้ามาเนี่ยในตัวรถเนี่ยเยอะทีเดียวนะครับแนะนำนะ ประเทศไทยเมืองร้อนติดฟิล์มเถอะครับนะแล้วก็ตัวซันรูฟเนี่ยจะติดหรือไม่ติดก็ไม่เป็นไรเพราะว่า เราคงไม่เปิดขับรถอ่ะบ้านเรานะเราก็มีม่านตัวนี้ที่จะกันความร้อนเข้ามาให้อยู่แล้วอ่ะเดี๋ยวไปดูตอนด้านหน้าแล้วก็ตำแหน่งคนขับดูว่ามีอะไรบ้างครับ เข้ามาดูนะครับตัวนี้เป็น Keyless Entry นะครับ เข้ามาได้เลยนะครับตัวนี้นะ ฝั่งด้านซ้ายนะครับจะเป็น Push Start นะครับพร้อมด้วยโลโก้ GR Sport นะครับนี่โลโก้ GR ก็จะอยู่ตรงตำแหน่งนะครับ Start Stop ตรงนี้เลย นะครับ นี่นะครับเป็น Push Start นะครับ พวงมาลัยแบบ Multi Function นะครับด้านขวาก็จะคุมอันนี้ก็คือไฟสูงต่ำนะครับปรับไฟสูงต่ำได้นะครับตัวนี้ก็คือพูดง่ายๆว่า ไฟสูงอัตโนมัตินะครับก็กดได้เลยนะครับ Auto High Beam พูดง่ายๆนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็คือเปิดฝาท้ายนะครับเป็นไฟฟ้าเบาะ คนขับเป็นไฟฟ้าปรับไฟฟ้านะครับ8ทิศทางเนี้ยขึ้นลงได้เดินหน้าถอยหลังได้นะครับยกขึ้นยกลงได้ส่วนผู้โดยสารนะครับเป็น ปรับมือนะครับตรงนี้ด้านในนะครับเพิ่มสีเปียโนเข้ามาในแผงคอนโซลด้านตรงกลางนะครับตรงแผงแอร์ต่างๆตรงนี้เป็นสี piano black มานะครับ กระจกมองหลังเป็นแบบตัดแสงอัตโนมัตินะครับนี่นะครับก็มีเปิดปิดได้อยู่นะครับอันนี้ตัดแสงอัตโนมัตินะครับตรงนี้พวงมาลัยนะ ปรับได้4ทิศทางนะครับขึ้นลงดึงเข้าดึงออกได้นะครับตรงนี้ นะ ไฟ นะครับมีไฟส่องแต่งหน้าได้นะครับมีกระจกให้ฝั่งคนขับ คนนั่งมีเหมือนกันนะครับตรงนี้แล้วก็อันนี้ก็คือ control ในเรื่องของซันรูฟนะครับแล้วก็ไฟภายในเก๋งนะครับในห้องโดยสารนะครับ ตัวนี้นะครับแอร์เป็นแบบแยกฝั่งซ้ายขวาพวงมาลัยแบบ multifunction สิ่งที่เขาเพิ่มเข้ามานะครับที่เราสามารถจะใช้ได้ก็คือตัว Adaptive Cruise Control ไม่ได้เป็นความเร็วต่ำอย่างเดียวแล้วความเร็วสูงอย่างเดียวแล้วด้วยเป็น all speed สามารถตั้งได้หมดเลยนะครับแล้วก็มีการตั้ง เตือนระยะการชนได้ตัวนี้นะครับนี่คือตัวตั้งเตือนระยะการชนด้านหน้านะครับตอนที่เราใช้ Cruise Control นะแต่ตัวที่เตือนการชนด้านหน้าปกติก็มีให้ด้วยนะครับตัวนี้นี่จะ control อยู่ตรงนี้เป็นเรดาร์จับนะครับ อันนี้ นะแล้วก็ ตัวเบรกมือนะครับหลายคนอาจจะงง ตรงกลางไม่มีเบรกมือเบรกมืออยู่ไหนเบรกมืออยู่ที่เท้าครับนี่นะครับอยู่ที่ตำแหน่งเท้านะครับ อยู่ตรงนี้นะครับเหยียบกดลงไปสุดก็จะเป็นการใช้เบรกมือปลดคุณก็เหยียบซ้ำ นะครับ ตรงกลางนะครับเกียร์นะครับคันเกียร์อยู่ตรงกลางมีสี Piano Black เข้ามาให้นะครับมีคุมเป็นโหมด EV ล้วน Traction Control นะครับ Drive Mode นะครับก็จะมีเป็น Eco Normal แล้วก็ตัว Sport นะครับ ตรงนี้อ่ะถัดมาตรงกลางตรงนี้นะครับ ที่วางแก้วนะ Toyota ดีอย่างหนึ่งนะครับแก้วใหญ่ๆแก้วเก็บความเย็นนะครับ ใส่ใหญ่ไซส์ใหญ่สุด32 ออนซ์วางได้นะอันนี้ผมเอาแบบ เป็นตัวอย่างมานะครับเป็นกระบอกน้ำมาก็วางได้ตรงนี้วางตรงนี้ก็ได้นะครับก็มีที่วาง นะครับถัดจากคอนโซลกลางนะครับมาที่เบาะนะครับเบาะคู่หน้านะครับก็จะมีการปักโลโก้ตัว GR Sport อยู่ตรงหัวหมอนตรงนี้เลยนะครับแล้วก็มีการเดินด้ายสีเทานะครับอันนี้ก็จะมีเฉพาะตัว GR รวมไปถึงแถบตรงกลางที่เป็นสีเทาๆตรงนี้นะครับตัดกับสีหมอนของตัวเบาะรองนั่งตัวนี้นะครับพรมคู่หน้านะครับก็จะมีโลโก้ GR อยู่ฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับด้านหลังจะไม่มีนะมีอยู่ตรงกลางตรงเดียวแล้วก็หลายคนอาจจะมองหานอกจาก เสียบ USB ตรงที่หน้าจอแล้วนะครับตรงนี้นะครับแงะออกมาเนี่ยนะครับที่เสียบ USB แล้ว outlet อยู่ตรงไหน power outlet อยู่ตรงไหนนะครับเขาก็จะมาซ่อนตัว power outlet อีกอันนึงเนี่ยนะครับที่ไว้จุดจ่ายไฟนะครับจะอยู่ตรง กล่องเก็บของอยู่ตรงกลางตรงนี้นะครับก็จะเป็นตัว 12 โวลต์ 120 วัตต์นะครับก็จะมีเสียบอยู่ตรงนี้ได้แล้วก็จะมีช่องที่สำหรับ พาดสายไฟออกมาได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวภายในของทาง Toyota Corolla Cross GR Sport ครับ เหยียบเบรกสตาร์ทนะครับ อันเนี้ย รถติดแล้วบางครั้งถ้าเกิดแบตเตอรี่เหลือเยอะนะครับรถมันจะเงียบไปคุณต้องสังเกตว่ามีไฟ ready ขึ้น ตรงนี้นะครับนี่แล้วก็จะเป็นหน้าจอสามารถตั้งได้นะครับตรงนี้ก็แสดงว่าเครื่องยนต์เนี่ยนะครับปั่นไฟเข้ามาเก็บในแบตเตอรี่อยู่นะครับก็จะมีโหมดแสดงหน้าจออยู่ตรงนี้นะครับเราก็สามารถเลือกโหมดต่างๆได้อันนี้ก็จะเป็นตั้งค่านะครับไม่ว่าจะเป็นตัว Lane Departure นะครับตัวเตือนการชนด้านหน้าตัวนี้ Blind Spot นะครับ Rear Cross Traffic Alert นะครับแล้วก็ตั้งค่ารถยนต์ต่างๆอันนี้ลองมาเล่นดูกันได้นะครับเวลารถจอดนิ่งนะครับอันนี้ก็จะเป็นโหมดในเรื่องของอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงข้างบนจะเป็น range นะครับระยะทางที่สามารถวิ่งได้นะครับ การขับขี่ว่าประหยัดน้ำมันเท่าไหร่ตอนนี้เฉลี่ยอยู่ที่ 21.1 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโหมดที่สามารถปรับตั้งได้ อันนี้ก็จะมีเซตมาต่างๆนะครับ จอตัวนี้ไม่มีวัดรอบนะครับ ฝั่งซ้ายนะครับจะเป็นขับในช่วงของโหมด Eco นะครับ ตัวนี้อยู่ตรงกลางสีเขียวๆ Power ก็จะขึ้นไปข้างบน ตัวนี้ตัวชาร์จนะครับ แล้วก็หลายคนสงสัยว่าโหมด B มีไว้ทำอะไร ก็คือพูดง่ายๆว่า Regen กลับมาให้มันเยอะกว่าในการขับปกติเพื่อที่จะชาร์จไฟเข้าแบตเตอรี่ให้มันเยอะมากขึ้นนะครับ ตรงนี้ โหมดการขับขี่สามารถเลือกได้ทั้งหมด 3 โหมด อย่างที่ผมบอกไปนะครับ ก็มากดตรงที่ drive mode ตรงนี้นะครับ อันนี้ขึ้นมาเป็นโหมด Sport นี่ก็จะเป็น power นะครับ หน้าจอจะเป็นสีแดงนะครับ อันนี้ก็จะเป็น Eco นะครับ แล้วอันนี้คือ normal ก็จะเป็นไฟสีน้ำเงินตรงนี้นะครับ สีมันจะต่างกันนิดนึงนะระหว่าง Eco กับ normal นะครับ นี่ Eco นะครับ แล้วก็ normal นิดนึง แล้ว EV mode จะสามารถใช้ได้เมื่ออยู่ในการแบตเตอรี่มีเพียงพอนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดคุณค่อยๆ กดคันเร่ง ก็จะวิ่งได้มอเตอร์อย่างเดียว แต่ถ้าเกิดคุณกดลึกไปหน่อยเนี่ยนะครับ มันก็จะทำงานผสมผสานกันระหว่างแบตเตอรี่กับเครื่องยนต์นะครับ อันนี้ก็ในเรื่องของโหมดในการขับขี่นะครับ Cruise Control นะครับ คุณจะใช้เนี่ยคุณก็ต้องมากดตัวรูปรถกับรูปมาตรวัดความเร็วอยู่ด้านขวา กดเสร็จปุ๊บนะครับ มันก็จะขึ้นหน้าจอนะครับ ระบบควบคุมความเร็วคงที่แบบ Dynamic Radar ทำงานอยู่นะครับ คุณจะบวกลบความเร็ว คุณก็ใช้ตัวตรงนี้ โดยที่เท้าคุณเนี่ยไม่ต้องแตะคันเร่งเลย ถ้าคุณตั้งไว้นะ ยกตัวอย่างง่ายๆนะ คุณตั้งไว้เซตไว้ 80 รถคันข้างหน้าขับช้ากว่า 80 รถเราก็จะขับล้อไปกับ รถคันข้างหน้า ถ้าข้างหน้าขับอยู่ 60 รถเราก็อยู่ประมาณ 60 ระยะห่างจากรถคันข้างหน้าเนี่ยมันก็สามารถตั้งได้นะครับ มันจะขึ้นอยู่นะครับ มุมบน มุมด้านบนเนี่ยนะครับ มีทั้งหมด 3 ระยะนะครับ อันนี้คือไกล กลาง ใกล้ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นระยะ ที่ระบบมันจะทำงานอยู่นะครับ เดี๋ยวนี้เราลองออกไปตอนวิ่งกันอยู่ อันนี้ก็อธิบายให้ฟังกันก่อนนะครับ ฝั่งซ้ายอันนี้คุมเมนูตัวจอตรงกลางนะครับ ฝั่งขวานี่ก็จะคุมในเรื่องของระบบการขับขี่ต่างๆ อะไรต่างๆนะครับ อันนี้ก็เป็นเสียงลำโพง อันนี้ก็เลือกคลื่นวิทยุอะไรต่างๆได้นะครับ จอนะครับ ถ้า คุณอยากจะปิดคุณรูดลงมานะครับ มันจะไม่มีปุ่มปิดตรงนี้นะ คุณรูดจากข้างบนลงมาข้างล่างนะครับ แล้วก็ปิดเครื่อง นะครับ ตรงนี้ปิด แต่ในเมื่อเวลาที่คุณขับไปอยู่ แล้วคุณปิดจออย่างนี้อยู่ แล้วคุณเปิดไฟเลี้ยวปุ๊บเนี่ย ตัวนี้มันจะมีเหมือนกับว่าตัวกล้องมองด้านข้างนะครับ ในความเร็วที่ไม่สูงมาก ตัวนี้มันก็จะทำงาน นะครับ ตัวนี้จอมันก็จะติดขึ้นมานะครับ แล้วตัวนี้เราก็สามารถที่จะกดดูกล้องเวลาเราถอยจอดได้ จะมีมุมมองต่างๆนะครับ เป็นทั้งด้านหน้าอันนี้ด้านข้างนะครับ อันนี้ด้านหน้านะครับ แล้วก็รอบคันนะครับ นะครับ อันนี้ก็จะมีให้อยู่ให้หมดเลย คุณกดไฟถอยหลัง อันนี้ก็จะขึ้นมาเป็นจอกะระยะให้เรียบร้อยเลยนะครับ ก็สามารถที่จะดูฟังก์ชันต่างๆ ในเรื่องของการใช้รถอะไรต่างๆ ได้ อันนี้ไฟสีเขียวแปลว่าเราเปิดแบบออโต้อยู่ อันนี้ถ้าเกิดปิดนี่ก็คือในเรื่องของกระจกตัดแสงในเวลาการขับขี่รถในตอนกลางคืนนะครับ แอร์อย่างที่บอกไปนะครับ แยกฝั่งซ้ายขวานะครับ แล้วก็สามารถที่จะปรับอะไรต่างๆ ได้ โหมดออโต้นะครับ หรือว่าปรับ ระยะอะไรต่างๆนะครับ ตัวแอร์ออกข้างหน้าข้างบนข้างล่าง ที่เท้าอะไรอย่างนี้นะครับ คุณก็มาลองเล่นดูนะ อันนี้ก็จะเป็นคร่าวๆแล้วกันนะ เดี๋ยวเราไปลองขับกันดูดีกว่าว่า feeling ในการปรับไม่ว่าจะเป็นการจูนพวงมาลัยนะครับ ตัวนี้จะเป็น power ไฟฟ้านะครับ จะเปลี่ยนแปลงเป็นยังไงบ้าง ช่วงล่างที่มีการเซตมาแบบใหม่นะครับ เซตค่า K สปริง มีเหล็กกันโคลง feeling จะเปลี่ยนไปจากเดิมไหมนะครับ เดี๋ยวตามผมมาเลยครับ ตอนนี้เราอยู่ในตัว Toyota Corolla Cross GR Sport แล้วนะครับ ก็โหมดแรกที่อยากให้ลองดูก็คือตัว Adaptive Cruise Control ที่เป็นแบบ All Speed นะครับเดี๋ยวเรามาลองดูนะครับ เราก็กดตัวให้เรดาร์พร้อมใช้นะครับ ก็กดในโหมด Cruise Control เสร็จปุ๊บนะครับเซตจะอยู่ข้างล่างนะครับ เราก็มากดเซตตรงนี้ปุ๊บ ขึ้นแล้วนะครับ ตอนนี้ตั้งความเร็วไว้ที่ 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ วิ่งในถนนหลวงนะครับ แล้วก็สามารถที่จะเพิ่มขึ้นไปผมขอเพิ่มเข้าไปให้ใกล้ๆคันข้างหน้านิดนึง นะครับตั้งไว้ 80นี่นะครับ 80 ข้างหน้าขับช้ากว่า 80 นะครับ รถเราจะวิ่งอยู่ประมาณนี้ข้างหน้าวิ่งอยู่ประมาณ 50 นะครับ ความเร็วก็อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตัวที่ระยะนะครับ ปรับได้3ระยะ อันนี้คือระยะห่างที่สุดนะครับ อันนี้ปรับเข้าไปใกล้ นะครับ ตอนนี้เท้าผมยกลาบพื้นเลยนะ ผมไม่ได้เหยียบอะไรเลยนะ วางพื้นอย่างเดียวเลยนะครับ แล้วก็อันนี้ก็ใกล้สุดนะครับ ตัวนี้เนี่ยสามารถทำงานได้จนถึงกระทั่ง รถหยุดนิ่งด้วยนะครับ แต่ว่าอันเนี้ยมันไหลไปเรื่อยๆไม่มีไฟแดง นะ ก็เลยจะไม่มีโอกาสที่จะได้ใช้แบบให้มันหยุดนิ่ง พอรถออกตัวปุ๊บเนี่ยข้างหน้าออกปุ๊บเนี่ยของเราก็จะออกนะครับ เป็นเหมือนกับว่าพูดง่ายๆว่าเป็น stop and go เลยนะครับ ตรงนี้ก็ทำให้ดูมา แต่ถ้าเกิดสมมุติตอนนี้ผมเลี้ยวขวาออกมานะครับ เท้าผมไม่ได้จับเห็นไหมผมตั้งไว้ 80 รถมันก็จะเร่งขึ้นไปเรื่อยๆ ให้ได้ความเร็วที่เราตั้งไว้ที่ 80 นะครับเนี่ย นะครับ พอถึง 80 ปุ๊บมันก็จะรักษาระดับความเร็วนี้เอาไว้ แต่ถ้าเกิดเราอยากจะให้มันเร็วขึ้นนะครับเราก็บวกเพิ่มเข้าไปได้ ตั้งไว้ 85 แล้วกัน นะครับ รถก็ขึ้นไปที่ 85 มันก็จะ follow ไปเรื่อยๆ นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราเปลี่ยนเลนดู นะ นี่ เนี่ยข้างหน้ามันจะเหลืออยู่ประมาณ 80 จะชะลอนิดนึงรถข้างหน้าช้านะฮะเนี่ยเห็นไหมรถจะชะลอให้โดยที่เราไม่ต้องเหยียบเบรกเลยนะครับคุณมีหน้าที่อย่างเดียวคือคุมพวงมาลัยและตัวนี้จริงๆมันก็สามารถใช้ร่วมกับ ตัว Lane Departure นะครับหรือว่า Lane Keeping เนี่ยนะครับเราแค่ประคองพวงมาลัยแต่ไม่อยากแนะนำให้ยกมือพอยกไปสักพักหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะเตือนให้จับพวงมาลัยนะครับตัวนี้ นะเตือนแล้วเห็นไหมนะครับมันก็จะดึงกลับอัตโนมัติแต่ว่าดึงแบบ smooth นะไม่ได้ดึงแบบแรงนะถ้าเราไม่เปิดไฟเลี้ยว อันนี้จับเส้นไม่ได้เดี๋ยวก่อนไฟมันยังขึ้นไม่ ready นะครับแป๊บหนึ่งนะ ตัวนี้เส้นถนนไม่ค่อยชัด เส้นนะครับบางทีจะจับบ้างไม่จับบ้างมันอยู่ที่ความคมชัดของเส้นถนนด้วยอันเนี้ยจับแล้วขึ้นแล้ว นะครับขึ้นด้านซ้ายขวาถ้าเราออกซ้ายอย่างนี้นะครับเดี๋ยวก็จะมีเสียงเตือนถ้าเราไม่เปิดไฟเลี้ยวนะ เนี่ย แล้วพวงมาลัยมันก็จะดึงกลับให้นะครับอันนี้เบรกเลยนะครับข้างหน้าหยุดนะอันนี้เบรก ผมไม่ได้จับอะไรเลยนะผมใช้เป็น Adaptive Cruise Control ตลอดนะครับตรงนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งฟังก์ชันนะครับที่อำนวยความสะดวกให้ก็เดี๋ยวเราไปลองดู feeling อื่นๆกันนะครับว่าในช่วงการขับขี่บนถนนเนี่ยเป็นคลื่นด้วยอะไรด้วยเนี่ย ช่วงล่างจะซับแรงได้ดีขนาดไหนนะครับเดี๋ยวช่วงนี้ผมขอออกจากตัว Adaptive Cruise Control ก่อนแล้วกันเหยียบเบรกปุ๊บเนี่ย เหยียบเบรกปุ๊บเนี่ยระบบมันจะ cancel แล้วถ้าเกิดคุณไม่อยากจะใช้แล้วคุณก็กดออกได้แต่ถ้าเกิดคุณอยากใช้คุณกด resume ข้างบน นะครับตัวนี้มันก็จะกลับมาที่ 85 ความเร็วครั้งสุดท้ายที่คุณตั้งเอาไว้ตัวนี้มันก็จะออกมาให้นะครับเนี่ยข้างหน้าก็ขับช้าจับได้อยู่ก็ไม่ถึง 85 แต่ถ้าเกิดข้างหน้ารถโล่งปุ๊บคันเร่ง มันก็จะเร่งให้อัตโนมัติเลยระบบตัดแล้ว นะครับก็ไม่ได้นะไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวไปไงก็ไปลองใช้ดูแต่ว่าแนะนำว่า ใช้ในถนนปิดหน่อยถ้าไม่มีความชำนาญนะ นี่เตือนผมตลอดเลยเห็นไหม โอเคปิดระบบ Cruise Control แล้วกันนะครับมันปลดปุ๊บมันก็กดออกปุ๊บเนี่ยมันจะปลดออกหมดไฟด้านบนมุมนี้ก็จะไม่ขึ้นแล้วนะครับแล้วก็ถ้าเกิดเราไม่อยากใช้ Lane Keeping เราก็กดออกนะครับถ้าใช้ปุ๊บเนี่ยมันก็จะขึ้นถ้าเกิดมันจับเส้นได้เนี่ยมันก็จะมีแสงสีฟ้าๆนะเส้นสีฟ้าๆขึ้นมาให้อยู่เนี่ยอันเนี้ยฝั่งขวามีเส้นฝั่งซ้ายไม่มีเส้นจับได้เฉพาะฝั่งขวานะครับอันนี้นะครับอยากให้ดูที่หน้าจอตรงนี้ อันนี้จะเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนมากนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาลองขับกันดูนะครับว่า feeling เป็นยังไงบ้างวันนี้ถนนค่อนข้าง รถเยอะมากนะรถค่อนข้างจะเยอะมาก นะครับตัวนี้เครื่องยนต์นะครับยังเป็นบล็อกเดิมอยู่แรงม้าอะไรต่างๆยังเท่าเดิมอยู่สิ่งที่ปรับมาในตัวที่เป็น GR Sport ก็คือช่วงล่าง นะครับช่วงล่างเท่าที่สัมผัสจากคราวก่อนที่เราเอาตัว Modellista มาตัวแต่งสวยตัวนั้นนะครับ ช่วงล่างตัวนี้ผมรู้สึกว่ามัน firm ขึ้น นะมัน firm ขึ้นในการ จับจังหวะจากน่องหรือช่องท้องในการสั่นสะเทือนการซับแรงเนี่ยผมถือว่าทำได้ดีขึ้นนะครับแล้วก็พวงมาลัยนะเท่าที่ลองขับมาทั้งไปมาตลอดเวลาเนี่ยนะครับพวงมาลัยผมว่า มันจูนเซ็ตมาได้ คมขึ้นนะของเก่ามันอาจจะหนืดๆกันนิดนึงนะไม่ค่อยคมเท่าไหร่อันนี้มีการปรับจูนเข้ามาก็ถือว่าเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของช่วงล่างการซับแรงต่างๆนะรวมถึงการมีเหล็กกันโคลงด้านหน้านะครับ ที่ใส่เพิ่มเข้ามาเนี่ยนะครับผมถือว่าช่วยได้เยอะทีเดียวนะตัวนี้ถ้าใครที่จะซื้อสำหรับตัว Corolla Cross นะอยากให้มามองดูตัว GR เพิ่มเงินอีก 50,000 บาทเนี่ย คุณได้ออปชั่นเพิ่มเข้ามาเยอะทีเดียวแล้วก็ feeling การขับที่จะไม่เหมือนเดิมเลยนะครับคุณลองไปดูนะ ที่โชว์รูมส่วนใหญ่น่าจะมีนะให้ลองทั้งตัวธรรมดาแล้วก็ตัว GR แล้วคุณลองจับสัมผัสดูนะครับว่าเป็นแนวไหนถ้าใครอยากจะได้สปอร์ตมากขึ้นกว่าตัวที่ขายอยู่ผมว่ามา GR ก็น่าจะโอเคนะครับ ราคาผมบอกเลยแล้วกันนะราคาอยู่ที่ 1,249,000 บาทในตัวคันที่เป็นสีดำนะครับสีดำยังไม่ต้องเพิ่มเงินแต่ถ้าเกิดเป็นสีแดงหลังคาดำเพิ่มเงินอีก 10,000 แล้วถ้าเกิดเป็นสีขาวมุกหลังคาดำเพิ่มอีก 15,000 นะครับอันนี้ก็ต้องมาลองดูนะครับอัตราเร่งนะครับยังเหมือนเดิมนะแรงม้า120กว่าแรงม้าเนี่ยผมก็ถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานซึ่ง character ของรถรุ่นนี้นะครับ เน้นในเรื่องของการประหยัดพลังงานซะมากกว่านะครับเพราะว่าเฉลี่ยเนี่ย ขับไปในเมืองนอกเมืองอย่างน้อยๆเนี่ย แย่สุดๆเนี่ยผมว่า18โลลิตรอันนี้ขับแบบติดบ้างไม่ติดบ้างยังได้20โลเลยถ้าเกิดคุณคันเร่งนิ่งๆนะครับแล้วก็ เจอที่เป็นทางเนินอะไรบ้างช่วงนี้เนี่ยแล้วแบตเตอรี่เต็มเกือบตลอดเนี่ยนะครับผมว่ามีเกิน20แน่นอน นะครับน่าจะได้อยู่นะช่วงล่างอย่างที่บอกไปแล้วซับแรงดีโอเคช่องท้องอะไรไม่สั่นแม้ว่าตัว Toyota Corolla Cross นะครับจะมีกระจกเยอะนะแต่ว่าการเก็บเสียงผมถือว่าโอเคเลยแล้วก็ในช่วงของการ kick down ต่างๆเนี่ยเสียงเนี่ย มัน ยังเก็บได้ดีนะ มันไม่คลางกระหึ่มเข้ามาในห้องโดยสารแบบว่า น่ารำคาญเนี่ยอันนี้ถือว่าเก็บเสียงได้ดีเลยเนี่ยผม kick down เสียงยังอยู่ในเกณฑ์ที่รับได้นะครับอันนี้ไปลองดูนะครับอื่นๆแอร์เย็นฉ่ำ แยกฝั่งซ้ายขวาได้นะครับ เครื่องเสียงไม่ได้ลองนะพอลองทีไรจะโดนลิขสิทธิ์ทุกที ไปลองฟังเอาเองแล้วกันว่าผมก็ถือว่ากลางๆนะครับแล้วก็ถ้าเกิดอยากจะเทียบ กับ พี่น้องเขานะถ้าเทียบในกลุ่มของที่เป็น Corolla Cross ก่อนก็ได้อ่ะ เครื่องที่เป็นไฮบริดเนี่ยตัวนี้เนี่ยนะครับมันก็จะได้ออปชันที่เพิ่มเข้ามาก็คือในเรื่องของชุดแต่งหน้าที่ดูสปอร์ตขึ้นดุดันขึ้นนะครับแล้วก็ในเรื่องของช่วงล่าง แล้วก็พวงมาลัยที่ปรับมาในแนวสปอร์ตถือว่าปรับมาในแนวโน้มที่ดีขึ้นนะครับแล้วก็เพิ่มจากรุ่นปกติเนี่ยเพียง 50,000 ถามว่าถ้าเป็นผมผมซื้อไหมผมเอาตัว GR ดีกว่า แล้วก็ GR น่าจะรอรถไม่นานด้วยเพราะว่าตัวปกติเนี่ย back order 3-6 เดือนในแต่ละรุ่นนะอันเนี้ย ไปลองเช็คดูนะครับอ่ะอันนี้ก็คือคร่าวๆแล้วกันนะอ้าวเมื่อกี้ผมก็จะเปรียบเทียบกับ พี่ๆน้องๆเขาถ้าเทียบกับหลายคนอาจจะไปเทียบกับตัว Toyota CHR CHR ตอนนี้เหลืออยู่เกรดเดียวแล้วคือพูดง่ายๆว่าขายแต่ตัวท็อป นะครับสิ่งที่ผมชอบตัว CHR มากกว่าก็คือตัว วัสดุการตกแต่งอันนั้นดูพรีเมียมกว่าราคาเนี่ยก็ไม่ได้หนีกันมากนะอันนี้ไปลองดูแต่ว่าตัวนั้นมันจะค่อนข้างที่จะ กระทัดรัดกว่าตัว Cross อยู่นะครับตัวจะช่วงสั้นอยู่นะถ้าเกิดเป็นคนขับคนเดียวเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหาแต่ถ้าเกิดมีผู้โดยสารเนี่ย ยังไงแนะนำว่าขยับมา Cross เลยดีกว่านะครับอันนี้ก็ฝากไว้แล้วกันนะสำหรับใครที่ลังเลอยู่ว่าจะซื้อรถคันไหนดีนะครับก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับในเรื่องของตัว Toyota Corolla Cross ครับเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจทีเดียวสำหรับใครที่อยากได้รถในกลุ่มนี้นะแล้วก็ไปลองขับกันที่โชว์รูม Toyota ทั่วประเทศได้เลยครับก็ฝากอย่าลืมนะครับติดตามรายการข่าวออนไลน์ได้นะครับทาง FM 97 นะครับทุกวันเสาร์เวลาบ่ายโมงถึงบ่าย2โมงนะครับ Facebook Fanpage ครับ CarOnline นะครับแล้วก็ YouTube ครับ CarOnline Radio นะครับอย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยครับไปแล้วครับสวัสดีครับ